อุ้ย
ก็ไปนั่งนู้นนะพุทธวานุช
<laughs> ทำไมร้ายยังไหมคะ <laughs> เอาลูกแก้วน้ำกูไปไหนวะเนี่ยอยู่นี่
มืด แล้วมึงบอกมึงได้กินโค้กเพราะว่า
ก็ลืมมา
เอาวะ
เอาดิ ให้ไวเลยย้ายโมโห <laughs> ร้านนี้เขากินประจำเขาบอกว่าร้านนี้เขากินประจำข้าวหน้าเป็ดอร่อย คนในไลฟ์สดเขาบอกว่าแม่ค้าปากไม่ดีอ๋อเปล่าเขาน่ารัก
ป้าปากไม่ดีปากน่ารัก
<laughs>
เอาโค้กให้เดียวคนนึง แล้วก็อันนี้แดง
มีน้ำอะไรนะเอ็ก
โค้กอย่างเดียว
โคกแข่งป่วยอะไร เจ๊ ไม่ได้ทำงานกับพี่โจแล้วเหรอโอ๊ยฉันไปเที่ยวเฉยเลิกถามได้แล้วถามอะไรที่มันอยู่กับปัจจุบันนั่งถามอดีตถามแต่เรื่องอะไรที่มันเป็นดราม่าแหละเอาไม้ตีให้หมด
ข้าวราคาถูกมาก
น้ำซุปก่อนอ้าวแล้ว สวัสดีพี่เบียร์ครับผมน้ำซุปอร่อยชอบขอเบิ้ล เนี่ยเบียร์ต้องเอาน้ำซุปใส่ถ้วยเบียร์ชอบกินแบบนี้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งปะเจเลือกแล้วค่ะเลือกเสร็จปุ๊บเบียร์ก็ออกมากินก๋วยเตี๋ยวเลย พอเลือกเสร็จปุ๊บเบียร์ออกมาเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ใส่เลือด อร่อยดี ร้านนะเอ็ก หน้าโรงเรียนจันทละค่ะหน้าหายรถไฟสวัสดีค่ะเพอร์ซี่สวัสดีค่ะลูก เขาก็งงกันว่าเบียร์พูดอยู่กับใครเขาก็งงว่าพูดอยู่คนเดียว <laughs> พูดอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์ ชีวิตจริงไม่มีใครพูดด้วย <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเสร็จต้องกินก๋วยเตี๋ยวไก่ตบท้าย สองจานเลยเหรอ สู้ๆพี่จะลดความอ้วนอย่ายั่ว <laughs> เวลาหนูกินได้ทุกคนน่าจะดีใจนะ ถ้าเวลาหนูกินไม่ได้ขึ้นมานะ <laughs> เวเนเขามีลูกเล่น คืออะไรวะอีดอก บางทีจะใช้ศัพท์แบบว่า บางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจได้ปะ อยู่ไหนเจ๊เบียร์จะตัวครับ เฮ้ยมาที่ไหนที่บ้างครับผม ทำงานเป็นกะอยู่ค่ะ สวัสดีพี่เบลคนแสนสวยสวัสดีเจ๊จูนกะหรี่หัวหิน
กองไก่
ใช่ค่ะแป้งป้าแกคงจำได้สองอย่างทุกที อย่าลืมนะที่พูดกันไว้ ไปทำงานชลบุรีเหรอยังไม่ได้ไปค่ะยังไม่ได้ไปครับ ยังไม่ได้ไปค่ะ ความสู้ ความโป๊ะเป็นสูง ดูด้วยตรงไหนโป๊ะ เช็คด้วยจ้ะตรงไหนฉันโป๊ะ ทุกอย่างฉันเป็นชะนีหมด ตรงไหนฉันโป๊ะไม่มีเลย ไม่มีตรงไหนไม่โป๊ะเลย อีดอก มองแล้วโป๊ะแต่5 กิโลเมตรแล้ว โอ้ยต้องไปหากินบ้างหนวด ของแท้ต้องมีหนวด แม่ค้าของแท้ต้องมีหนวด วันที่13ว่างไหม มาช่วยขายของหน่อยโอ๊ยพออีเจ๊ร้อนพอแล้วอีดอกทำงานกลางวันน่ะกูจะทำกลางคืนบ้างละ เขียวมันแบงค์20มาแล้วเนี่ย พอก่อนเจ๊จูนเวลาเจ๊จูนขายของอะ ตอนเจ๊จูนไปจัดร้านเจ๊จูนใส่เสื้อแขนยาวขายาวคลุมให้หมดเลยแล้วเวลาพอจอนเย็นๆอะ ค่อยเปิดออกมาค่อยดอกทองอย่าปล่อยสภาพเป็นอย่างนั้นสิเวลาขายของอีดอกฉันไม่โอเคฉันไม่ชินกับเจ๊จูนนะ ไปเปลี่ยนเป็นชื่อเฟซเจ๊เบียร์ดราม่าอะไรวันนั้นน้องนะ มีแต่คนดราม่าปล่อยเขาว่าจะเจ๊ดราม่ายีแตก เฮ้ยเจ๊มาอีกแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ศิวาพร ไม่รับถอยก่อน คือแล้วเตี๋ยวไก่ เลิศ เป็นคนที่จริงจังกับเรื่องกินมาก กินข้าวกันหรือยังเอ่ยทุกคน600กว่าคน หวังว่าคงไม่ได้เข้ามาแคปเนาะ ดราม่าเยอะ เจ๊เบียร์ล้านเรื่อง ตอนนี้อยู่ไหนคะอยู่ประจวบครับผม นะ เอ็ก นะเอ็กแล้วก็เอาอีกถุงหนึ่งเอาแต่เลือดเหมือนกันเอาให้แม่ ทำพิเศษไปเลยนะ
ไปนะ
ถ้าจะซื้อ2ถุงนางไม่เคยกินหมดเลยซื้ออะไรก็แล้วแต่ซื้อแค่กล่องเดียว แล้วก็ทำเป็นพิเศษเอา นางจะได้แบ่งกินกันลุงน้อย
ไปสองรอบ
กินทั้งวันเวลาฉันไม่กินคือเราก็ไม่กินเลยนะโบวิฮะ
ไปสองรอบเปล่า
ไก่สองน่องแล้วก็เลือด ทั้งหมดพิเศษ
เอามันบอกว่าให้มันเป็นกันน้อย
โยงแม่งทุกเรื่องโอ้จริงไม่รู้โยงหีโยงแตดอะไรกันไม่รู้อีดอกทำเป็นใยแมงมุมไปนะโยงไปเรื่องนั้นโยงไปเรื่องนี้ สรุปแล้วเอาจริงๆอะไม่มีหีแตดอะไรนี่สาระนี่โยงให้มันเกิดเป็นดราม่ามันนั่นแหละ เหนื่อย ทำคลิปแบบไม่กินเผ็ดสักหนึ่งวันได้ไหม มันไม่ได้ว่ะกินไม่พอไม่กินเผ็ดแล้วมันรู้สึกแบบ มันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งเดี๋ยวต้องกินเผ็ด อยู่นอกบ้านเลยดังไม่ได้ เอามาดูเจ๊กินเจียวอร่อยไหมเจ๊อร่อย
ตอนนี้พี่เบียร์ไม่ขายยำละ
พี่ไม่ได้ขายแล้วลูก
ทำไมอ่ะ
กูปวดสมอง <laughs> แล้วประจวบบ้านเรามันเงียบด้วยตัวเองใช่ไหมล่ะมันเงียบด้วยหนึ่งแล้วก็ พี่ว่าหนึ่งพี่เบย์ก็ยังไม่มีทุนใช่ไหมลูกยังไม่มีทุนด้วยแล้วก็ปวดสมอง
อืม อืมอืมอืมต้องพักใช่มันต้อง
คนก็เงียบด้วย คนขายยำเดี๋ยวนี้เขาเยอะใช่ไหมตัวเอ่ง
ใช ใช่
แต่สมมติถ้าพี่เบียร์ขายขึ้นมามันก็มีลูกค้าซื้ออยู่แล้ว
อืม
ฐานลูกค้าของพี่เบียร์ก็มีอยู่ตัวเองเป็นต้น
อืม <laughs> วันนี้เราเจอคนดังเว้ย
อุ้ยคนดังนี่คือเสียงดังใช่ไหม <laughs> ไปตรงไหนเสียงดังตรงนั้นใช่ไหมในประจวบอะสวัสดีค่ะอย่างเนี้ยอุ้ยตายแล้วหัวเขาดับไม่ก้มไงไม่ก้มไง
มานี่ เดี๋ยวพี่อ้วนมานั่งนี่ก็ได้
ก็นั่งนี้ก็ได้มันใกล้แล้วป้อม
ประจวบบ้านเราแม่มันแป๊บเดียวคนหมด
นี่เนี่ยพี่มา พี่มิวมานั่งกับแม่ตรงนี้มา มานะ
ต้องขายแบบถนนคนเดินนะ
ใช่
แล้วก็ศุกร์เสาร์เมนก็มีอยู่แค่นั้นแหละ
อืมอืมอืม
แต่ส่วนมากเขาจะซื้อแบบเป็นร้านประจำกันนะ
นั่งตรงนั้นล่ะ ไม่นั่งตรงนี้กับแม่
เรื่องอะไร เรื่องก็เดี๋ยว เห็นจริงเดี๋ยวเลย แถวนั้นลมแรงรถวิ่งระวังพริกเข้าตา ได้อะไรกินครับพี่เบียร์ก๋วยเตี๋ยวครับผม ลูกเขาก็นึกว่าฉันคุยกับใครกันคุยในโทรศัพท์
ไลฟ์สดไลฟ์
บางทีถ้าคุยแล้วมัน
พี่มิ้วมานี่แม่
รำคาญดราม่า
มา
โยงหีโยงแตกสุดท้ายพันกันเหมือนหมอยที่กัน
ไหนเขาขอจะรับ
พี่มิ้วจะสั่งอะไรมา
อุ้ย
ข้าวหมูแดง
เอาข้าวหมูแดงปะ เอาก๋วยเตี๋ยว
เจ๊คะเราก็เพิ่มก๋วยเตี๋ยวเด็กเส้นเล็กค่ะหมู
หนูจะไม่เป็น18บวกแล้ว โดนบล็อก3 วัน
ค่ะ ค่ะ
วันนี้วันอะไรนี้
อาทิตย์
วันอาทิตย์
นั่นตื่นยังอะ
ไปอยู่ไหนมา
นั่นตื่นยังเอาจริงๆสภาพฟื้นยังลูก ฟื้น <laughs> ดูสภาพ
มานี่แม่มาแม่รัดผมให้
ดูสภาพน้องนี่ฟื้นยังน้องฟื้นยังฮะ สัก ยังไม่ค่อยฟื้น <laughs> ยังไม่ค่อยฟื้น
มานี่แม่รัดผมให้
น้องยังไม่ค่อยฟื้น
พี่มิ้วมานี่แม่รัดผมให้
คือหลับมากลางทางใช่ไหม
จ้า
<laughs> สติยังไม่กลับ <laughs> หัวยังกระเซิงอยู่เลย
แล้วก็ไม่เอาเก้าอี้มา ลากเก้าอี้มาด้วยดิ
โอ้โห มันคิดเนี่ย แต่มาคิดเนี่ยไม่รู้
เป็นไงเจ๊อยู่ประจวบ ตอนเย็นเดี๋ยวไปทำงาน คนเหล็กปี2021 เหล็กจริงๆเหล็กสำหรับทุกเรื่องเลย คนอึดคนเหล็กคนด้าน สวัสดีครับเจ๊หนูชอบเจ๊มากดีนะ เอาจริงเบียร์กินไม่ค่อยเรียบร้อยหรอกค่ะ อากาศร้อนอยากไปทะเลประจวบแนะนำที่เที่ยวหน่อยครับที่เที่ยวเหรอคะ
ไม่นี่แม่มา
ถ้าประจวบมันถ้าเอาจริงๆแล้วประจวบจะไม่ค่อยมีสถานอะไรที่มันเป็นบันเทิงจะเป็นเมืองที่แบบ เมืองที่เหมือนคนเข้ามาพักสมองถ้า ก็จะมีหาดแล้วก็มีอ่าวมะนาวมีอ่าวประจวบ อ่าวน้อย ดอกอ่าวอะไรวะ ประจวบมันมี3อ่าวมันอ่าวอะไรบ้างวะ อ่าวประจวบอ่าวน้อยอ่าวมะนาว มันมีหลายๆอ่าวจริงๆอ่าวของหวานก็มี
อืม
มันมีหลายอย่างมาเหอะบอกไปถูกเหมือนกัน <laughs> มาเหอะเดี๋ยวพาไปเที่ยวเอง
ขอติ๊บด้วย
สวัสดีค่ะเจ๊อีไอมือเลิกพูดเพราะดัดจริต อีไอไอระดาอีไออีไอ อีไอ ลูกเล้า พอมีผัวแล้วเป็นคนเรียบร้อยนะดูปลอมมากมึงอ่ะ กูเบ่งมึงออกมาเอง ดีเบียร์ตื่นเร็วเราพี่ตื่นตี 5นางเบียร์จะโพสต์นอนวันเดียว <laughs> นั่นหนูยังเพิ่งกลับเข้าบ้านนะ
ขอบคุณครับ
ตื่นมาปุ๊บหนูก็ไปเลือกตั้งก่อนเลยพอเลือกตั้งเสร็จหนูก็มานี่
กินกับพ่อปะ หรือจะกิน ของเด็กน้อย หรือจะเอาเส้นมาม่านี่ เอานะ
ผู้ชายเลิศ
เอานะ ฮะเอานี่ เอาละสิ
<laughs> น้องจะกินหมดเหรอลูก
แล้วบอกไม่เอาเส้นมาม่าเมื่อกี้แม่สั่ง
ได้ครับ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรคะน้องเบสพี่ชายสวัสดีค่ะ ไปเที่ยวไหน ไม่ได้ไปไหนนี่สภาพนี่ไปเที่ยวไหน
พี่เบียร์โทษนะคะ
ได้ครับจะเอาอะไรเอ่ย โอเค
ขอบคุณค่ะ
มันอะไรมาดูสิ
อะไรอ่ะ
มันจะเผ็ดหน่อยๆเนาะ
เคยไปประจวบเคยไปซื้อยำเจเล็กใช่ตอนนี้มีพี่เล็กไอพี่เล็กแล้วก็พี่หนึ่ง
หาก็ไป
แล้วก็พี่อะไรเต็มไปหมดเลย แต่ไม่มีเจ๊เบียร์แล้วนะไม่ได้ขาย ขี้เกียจ
น้ำปลาให้นะ
ฮะ
พี่เล็กอยู่ไทยทะเล พี่เล็กพี่หนึ่ง แล้วมีหลายๆหลายคนหลายๆคนนะใคร ประจวบชายทะเลร้านยำประมาณ100 กว่าร้าน ลูกค้ามีอยู่10 คนร้านยำมี100 ร้าน
ใจเย็นนะ
เจ๊แล้วถ้าอยากได้ผู้ชายต้องไปหาพี่วังสลานลมไหม
แม่ค้าน้ำตาลหมดค่ะ
ไม่สิ เจ๊เป็นคนแบบนั้นเหรอ กูเกลียดเสียง
เอาซ่อมหรือเอาอันนี้ ฮะ
เอาซ่อมค่ะอันนี้มันลื่นให้น้อง
เอา
แล้ว
ซ่อมหรือเอาอันนี้ เอาซ่อมไหม ว่าอันนี้มันจะคีบติดปะล่ะหรือจะเอาอันนี้ดีกว่ามั้ง
ถั่วงอกเลิศ
นะ
อยู่ไหน
อ่ะลองชิมนี่หวานพอไหมมันร้อนนะลองตัก
อยู่หน้าจันทราพี่เงาะ ว่า แม่ พี่เงาะ ฉันทำงานคาราโอเกะปลาหมึกย่างจ้ะ อีดอก กัดกูดีดีเนาะจะไม้ชิ้นหีพี่เงาะเดี๋ยวกันแล้ว กัดกูดีดีเดี๋ยวกูจะเอาเนี่ยดีดีเดี๋ยวก่อน ร้ายมาก
เติมไม้กันพ่อ เร็ว
กัดเก่ง
หนู
ซ้ำเติมกูเก่ง เจเอฟจากเกาหลีค่ะอยู่ที่นี่คนอยู่นี่อยู่ที่นี่คนเดียวอยู่ที่นี่คนเดียว ดูเจเอากำลังใจ อย่าเอาเบียร์เป็นกำลังใจเลยค่ะดูเบียร์เพื่อคลายเครียดพอค่ะ เบียร์เป็นกำลัง เบียร์ก็ยังเอาไม่รอดอยู่ น้องมองใหญ่กิน ตื่น เออ <laughs> ไหวไม่น่าอาการนั่นไหนบอกอาการดิ
เจ๊คนดังวันนี้
กูว่าเดี๋ยวง่ายร้องท้องกูว่าเดี๋ยวง่ายท้องพวบลงไปข้างล่างนู่นแหละ
เอาดิ
ไปขายอะไรร้านคาราโอเกะ หนูไปเป็นอยู่ไอ้นี้ไปเป็นแอร์โฮสเตสอยู่ที่นู่นพี่ง้อ
ไอ้นี่จะ เข้ามาเดี๋ยวอี้ล้ม
หนูไปเป็นแอร์โฮสเตสอยู่ที่ร้านคาราโอเกะคืนนี้พี่ง้อถ้าไปไปนู่นบ้าง
อ้าว
ไรที่ไรแดกตลอดเลย พริกกี่ส่วนพริก4 ช้อน แต่พริกไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่มันเป็นพริกซื้อถ้าพริกเป็นพริกที่คั่วแล้วบดเองนะโอ้ยช้อนเดียวก็ไฟลุกหัวแล้วไป ต้องพริกร้านนักกิ๊ก ไปเลือกตั้งด้วยเรียบร้อยแล้วค่ะคุณนายฉันเลือกเสร็จปุ๊บฉันก็ออกมาเลย พอฉันเลือกเสร็จปุ๊บฉันก็ขับออกมานอกจากหน้าจันทระเนี่ย เขตที่ฉันเลือกที่ไอ้นี่ไง ลังธานี แล้วคุณนายเลือกยัง
ร้อนไหม ลองเส้นนี้มั้งไหม ฮะ
เนี่ยดูเงี้ยไม่ต้องดราม่าเดี๋ยวโคตรสบายใจเลย เจ๊เบียร์ขอหวยหน่อย เบียร์มันรักยมเหรอ ไม่เคยถูกไม่รู้ว่าซื้ออะไรซื้อ424เอาแล้วกันอะ424ยอดคนดู424เอาหวยนี่ไปซื้อคนหวยเอาแล้วกัน ยอดคนดูนี่แหละ424
เอาหมูปะ
เจ๊ไม่ได้โกนหนวดเหรอไม่เบียร์ถอนแต่บางทีมันก็ เลิกพูดถึงหนวดกูได้ไหมทำยำ
อร่อยดีนะเส้นเนี้ย
ที่ไหน ตัวแม่จะรีบตามลูกไป จริงๆนะพี่ง้อมันเป็นคาราโอเกะตรงทางลอดอุโมงค์อะพี่ง้อ ร้านแพทซีฟู้ดเก่าอะตอนนี้ไม่ได้เปิดแล้วเป็นร้านแพทซีฟู้ดอะ ที่มันมีซุ้มเยอะๆอะ รักยม ร้านซีฟู้ด คุณมาเป็นนายกอบตแล้วคุณไหนอ่ะ คุณไหนวะ พี่เงาะใช่ไหม ใครอ่ะ นี่เวลาพิมพ์ให้ครบฉันแปลไม่ออก
เอาเอา เฮ้ย
พี่กินน้ำไหม
ซื้ออะไรตูน นึกว่าซื้อให้เมีย ไม่ได้นะตูน ตูนจะหุ่นนี้ไม่ได้นะมึงต้องลดอีก มึงต้องลดอีกนะ เจ๊ขอหวยได้ไหมเอาแป้งไปถูที่หนวดเจ๊เลยค่ะอุ้ย แรงมาก อีดอก แรงสุด เจ๊ทำงานอะไรคะร้านคาราโอเกะค่ะแต่ตลอดว่าเวลาร้านคาราโอเกะจะต้องบอกฟังว่า ไม่ได้ให้คนมองว่าเวลาคนที่ทำงานคาราโอเกะ จะแบบไปต้องอะไรอะไรขนาดนี้นะ คุณนายเงาะมาเป็นนายกอบตค่ะเอาเลิศปรบมือค่ะคุณแม่แต่คุณยังไงคุณแม่จะให้เป็นคุณแม่เป็นนายกอบตคุณแม่ก็คือเป็นแม่เล้าหนูอยู่เหมือนเดิมค่ะ ต่อให้คุณแม่จะเป็นนายกหรือเป็นอบตจะให้เป็นรัฐมนตรีคุณแม่ก็เป็นแม่เราหนูเหมือนเดิมครับ เพราะหล่อนคือแม่เราฉัน ไปอยู่ไหนเนี่ยพี่ยุ้ยก็หนูอยู่ประจวบนั่นแหละแล้วผัวฉันไปไหน อีดอกยากเย็นเหลือเกิน กับลูกชายคนหนึ่งนะทำไมมันยากเย็นมากใช่ไหมการจะยกลูกชายให้คนหนึ่งให้กับฉันนะทำไมห่วงเหรอ ไม่มีใครเอากูเอาเอง
เดี๋ยวมารับเลย ฮัลโหลครับ
อยู่ประจวบครับ งาน
ครับผม
คาราโอเกะมันเป็นงานบริการ
ใช่ครับ
ไม่ได้ขายบริการ
ฮัลโหล
ไม่ใช่ว่ากระเทยหรือผู้หญิงที่นั่นเข้าใจไหมมันเป็นงานที่บริการแบบดูแลลูกค้า
ฮะ
entertain ลูกค้าคือคน
อ๋อวิ่งสายพี่เก๋
ลูกค้าเข้ามากินเหล้า แล้วเราก็ take care ดูแลเขา
ว่า
สนุกสนานร้อง
เอาไปลงฟ้าแล้วอูอะ
เพลงคุยหีแตกคุยหีคุยแตกอะไรแบบเรื่อยเปื่อยไปอะนะ คือ
ยัง
entertain ให้ลูกค้าแบบให้เขาสนุกมีความอะไรเงี้ย
นี่ผมมาบ้านมาเปลี่ยนแนวผู้แนวพัก
ตอแหลเรื่อยเปื่อยไปอะ
ใช่ใช่ใช่ เห็นไหมไม่ บนซื้อผมเห็นลูกไข่ก็ไม่รู้จอดอยู่ผมว่าจะลักเอาไปลากอยู่แล้วเห็นใหญ่ดีด้วย
คาราโอเกะทำงานคาราโอเกะ PR เด็กนั่ง drink อะไรเงี้ยสไตล์เดียวกันอะสไตล์เดียวกัน
แล้วไปวิ่งอะไรอยู่มูเนี่ย วิ่งแม่ลูกเลยอะ
ไม่ใช่มานั่งสวยๆมานั่งแบบแล้วแบบเป็นผู้หญิงแล้วสวยจริงอะไรเงี้ย
อบอตักไม่ได้อีก
มันต้องตอแหลมันต้อง entertain มันต้องเอาใจลูกค้าถึงจะได้ติปได้ตังค์
อืม อะไรนะ
มาจีบเอาเลย
นี่เนี่ยข้างเขานัดเสร็จวันนี้นี่มา
มันไปจริงนะอย่ามานะ มันโตแล้วฉันรู้มันโตทุกอย่างแหละ
เฝ้ารอรถอยู่ นี่เหรอ
ถามมันสิว่ามันรู้ไหม
ผมว่า
เจ๊จะกลับมาขายยำไหม
นอนบอสายนี่
เปอร์เซ็นต์ในหัวใจเหรอ
เอาบอยห้วยหินเพิงบอใครอะบอสอสอจออะไรสอจอลังอะไรนะ
เปอร์เซ็นต์ที่ขาย มีอยู่ 5% เปอร์เซ็นต์ที่ไม่ขายมี 95% เปอร์เซ็นต์ที่ขายมี 5% 5%ใช่ไหม
อ่า อ่าแล้ว
ส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ไม่คิดจะขายแล้วมี 95%
เอาสองที่อะแล้วก็ของวลาลากที่นึง ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จัก โอ้โห ไปนู่นเลยอะ อืม แล้วเป็นไงงานลากดินเยอะดีหมู่นี้ อ่ะแล้วไม่ได้ แล้วไม่ ได้ลงไปกันตั้งก้าเขาละ
พี่มิวมานี่มาแม่ป้อนมา
อ๋อ
นี่ไหมคะ
รถหนักใช่ไหม
นี่ไหมคะ ไม่ค่ะ
อืม
มานี่มาแม่ป้อนมาพ่อได้กินข้าว เอามานั่งนี่ มาเนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ย
อืม
เอาเสี่ยวน้องจะหลับแล้วก็หงายลงไปข้างล่างอ่ะลูกไม่ใช่อะไร
มานี่
อืม
มานั่งตรงนี้มา
น้องเหมือนน้องไม่ตื่นนะลูก สักพักน้องนอนไปอยู่กับเอลซ่าข้างล่าง
เอาโต๊ะมาด้วย
นี่ กลับมาอยู่บ้านเอ้ยเห็นเขาว่าแว่วๆว่าพี่เก๋อย่าตัดกระบะแล้ว ว้าพี่เก๋ไม่ต้องตัดหรอกตัดก็เสียของเชื่อผมไหมล่ะ ตัดน้ำหนักก็ไม่หาย โอ้โถสู้ดีพี่เก๋กัดฟันนะ ไปยกกระบะสามมิตรใส่ลูกเลยแทบไม่ดีพาละลูกเก่าก็ยังเก็บไว้ตั้งดูได้
เพราะอะไรเจ๊เบียร์มา
ตัดไปก็เสียของ
ขี้เกียจ ถึงมีทุนก็ยังไม่ขายไม่อยากขาย
ลูกอะ
อะไรวะ
ก็สร้าง เราก็ไปเอาเหล็กปั๊มสามมิตรแล้วเราก็ต่อพื้นใหม่ด้วยหรือ ได้หมดแล้ว
คนมันเงียบ
ถ้าพี่เกดตัดให้ตัดก็ตายยังไงก็ต้องมีถึงขนาด22
คนมันเงียบด้วยอะไรด้วย มันหา
หันฟ้า เออ
เฮ้ยเสียงยังวะ เสียงรถไฟเปล่า
นั่นแหละ
ให้มันเป็นตำนานไปงั้น ตำนานบ้าๆบอๆอ่ะ ไม่ขายขี้เกียจขาย
ไม่ ดูของตะนุ่มดูเสียของไหม นั่น22 ตัน 22 ตัน 5 22 ตัน 6ก็นะ
สวัสดีพี่โอเปิลค่ะโอเปิล โอเปิล E แม็ก
อืม
E แม็ก
อ่าฮะ
รถไฟมาแล้ว มองไม่เห็น
เห็นว่าลูกน้องออกไม่ใช่เหรอ เออ ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นปะ ดังไหมนะ
อืม
เข้าตรงนั้น
ครับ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 
ไปละบ๊ายบาย